เป็นอะไรกับตา
อืม
น่าจะยายเป็นอะไรกับตาอย่างนี้ก็โอเคอยู่
ไม่เขาจะคุยว่า ป้าคุยอะไรกับตา
อ๋อ
ก็เลยเขียนว่าปาก เพราะว่าเวลาเขาออกเสียงเวลาเขาพิมพ์เขาไม่ได้พิมพ์เองไง
อ๋อ
ก็ใช้การพูด
อืม
ยายก็ไม่ได้ดู
ปากคำว่าป้าเขาออกเสียงเป็นปากอย่างนี้นะเขาพูดเนิบๆช้าๆอ้าวตอนนี้มีแมงทับภู
แก้ไขให้
Channel มาเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันห้าช่องแล้วนะฮะเมื่อกี้เราอยู่กันสี่นะครับอ่าเช้านี้ที่อบอุ่นนะฮะอ่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมนะเข้าไปรับชมคลิปนะพี่เสือส่งลิงก์ให้แล้วนะครับนะพี่เสือส่งลิงก์นะคลิปที่ปล่อยไปเนาะนะเป็นคลิปที่ย่าชิรำเดี่ยวนะเป็นคลิปที่ นะเกิดทั้งอ่าความประทับใจนะความสวยงามนะความเศร้าหมองนะครับ นะ ความเสียดายนะคือหลายเหตุผลนะเลยเข้าใจความรู้สึกของย่าชิเลยเนาะเพราะว่าย่าชิคือนางรำคนแรกนะฮะ ย่าชิคือคนแรกที่เริ่มรำนะตอนนั้นก็รำให้กับ แม่โสระพีเนาะนะฮะ นะพี่บ่าวหอมสุริยันนะคือบุคคลนะคือ คนที่เลือกเพลงให้กับย่าชินะเพลงที่ใช้รำนะ นะเพลงที่ใช้รำเป็นเพลงที่พี่บ่าวหอมสุริยันนะเลือกให้เนาะนะเป็นเพลงภูไทยเนาะนะ
อันไหน
ขอบคุณคุณวาสนานะแอดวาสนามาแล้วนะฮะสวัสดีทุกท่านทักทายรอบห้องจากแอดวาสนานะฮะ ชมคลิปย้อนหลังอยู่นะติดด่านเด้อนะครับผมคุณพนิดานะส่งหัวใจมานะครับผมนะขอบคุณครับคุณแม่ส้มเกลี้ยงสวัสดีลูกเสือส่งหัวใจสีฟ้าวันนี้วันศุกร์นะฮะคุณสมบัตินะพระอาจารย์พลตัดคลิปตอนที่รำวันนี้ไปลงแล้วบอกว่ากำลังไปบ้านจำปาดงอ๋อครับผม ขอบคุณครับ อ้าวไอเดีย เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ได้ไปเรียน
วันนี้มันหยุดครับ
วันนี้วันหยุดหยุดเพราะอะไรครับ
ก็คือ อะไร
ราชินี โอ้วันนี้วันเกิดราชินีนะฮะวันเฉลิมพระพรรษาเฮ้ยพูดผิดวันเฉลิมพระชนมพรรษานะฮะพระราชินีนะฮะอ๋อโอเค ตกใจนะฮะว่าทำไมไอเดียไม่ไปเรียน
วันนี้เขาก็ต้องไปหาแม่เขา
อ้าวไอเดียแล้วจะไปจะไปจำปาดงวันไหนอ่ะ แล้วจะไปจำปาดงวันไหน ไม่รู้เลยไม่มีรถไป ทำไมไม่ปั่นจักรยานไป <laughs>
แม่แม่ว่าถ้าถ้ามัน
แม่บอกว่า
ถ้ามันไม่มีรถก็ไม่ต้องไป
อ๋อแม่บอกว่าถ้าไม่มีรถก็ไม่ต้องไปโอเค แล้วมาต่อยต้องไปด้วยไหม จำปาดง
เสือเราไปวันไหน
ไม่ต้องไปเหรอ
ทำไมเราต้องไป
เหรอ
เสือจะไปวันไหน
พี่เสือมีรำ เดี๋ยวพี่เสือจะลองคุยกับ เอฟ ซี ก่อนว่า เลื่อนรำไปอีกวันหนึ่งได้ไหม
แล้วพี่เสือจะไปนู่น
เออ
ถ้าถ้าจะไปนู่นผมไปด้วยนะ
โอเค
รายแรกได้สี่พันสี่รายที่สองได้หนึ่ง
อ่ะไม่ได้ไปไหนมา
ไปหาเห็ดแต่ไม่ได้เห็ด
เห็ดที่ไหนมีเห็ดด้วยเหรอ
อ้าวก็เห็ดมันออกไง
ได้ห้าพันหก
เขาเก็บไปหมดแล้วไม่ใช่บอ
ผู้ใดเก็บ
อ่ะ เอฟ ซี นะอ่ะพูดคุยทักทายกันต่อนะครับ
เห็ดอันนั้นนะ
หืม
เห็ดปวกนะ เห็ดปวกกำลังออก
บอก
อืม จะไปหาเห็ดปวกก่อน
ตอนนี้นะฮะตลาดน้อยลุงพลนะ มีมะพร้าวขายหนึ่งลูกนะ
โอ้สิไปหาของมาขายพร้อม ไม่ได้จะไปหาของมาขาย
ฮะ จะเอามะพร้าวลูกหนึ่ง
ทั้งตลาดมีมะพร้าวหนึ่งลูกขาย
เออ
จะทำอะไร
นะฮะตอนนี้ไม่มี
เหลืออยู่หนึ่ง
กิน
อะไรขายเลยนะฮะ
ลูกนะคะยี่สิบบาทเด้อ
ยี่สิบบาท
โอ้
แม่บุญถินก็ไม่อยู่
ย
งานไม่เปรี้ยวใช่ไหม
นะฮะ แม่ดาก็ยังไม่ได้ไปหาของมาขายก็เลย
แม่แม่
เปรี้ยวแบ่งให้เปรี้ยว
ทำให้
บุญถินอยู่วังเยี่ยมเนาะ
ด้วยนะสิบบาทนะ
ตลาดเงียบเหงาหน่อยนะฮะไม่มี
อยู่ อยู่นาลุง
หารสอง
ของขายนะฮะ
อยู่นาลุงนู่นแม่บุญถิน
ไม่มีอะไรขายในตลาดเลยนะฮะตอนนี้นะครับ
แบ่ง แบ่งค่าขนมเปรี้ยวด้วยนะสิบบาท
นมเปรี้ยวเท่าไหร่ห้าสิบบาทเหรอ
สิบบาท
จบแล้วเด้อ
สิบบาท
ก็ขายยี่สิบไงหารสองไง
เดี๋ยวเวลาจะไปเก็บเห็ดมาขายเด้อ
นมเปรี้ยวกัดอะไรนะกัดแปรง
ไปไปรีบไปเก็บเห็ดละโงกเด้อ
เอาปากนมเปรี้ยวนะดูดูดู
ไม่เห็ดละโงกไม่ออกเห็ดปวก
ตอนนี้มีเห็ดปวกบอก
เก็บที่ไหน
เออเดี๋ยวแม่ดาจะไปเก็บเห็ดปวกเอามาขาย
เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดปวกโอเค
อุ้ยเสือเมื่อวานนี้นะจะเล่าให้ฟัง
อืม
เห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆเขาเอิ่นว่าเห็ดตาบแม่ไม้น่ะนะ
เดี๋ยวไปใส่มาทีนี้เอาไปขายใส่
เห็ดตาบแม่ไม้
อืม
อันฟ้าที่ไปอันจบมั่วเนาะไปเห็นปลาบ้าใหญ่กำลังบานกำลังขาวๆงามๆพอดีพอดีนั่นไหม
แล้วทีนี้เอาไปไหนหนูขายหมดแล้ว
อืม
บานนี้เก็บใส่ตะกร้าเต็มตะกร้าใส่ถุงอีกก็เต็ม
อืม อืม
ตาตูน
แทนที่สิขายได้สี่ร้อยห้าร้อย
เยี่ยมเยี่ยมมา
อืม
ยางมายางมาลื่นตกอันอีหยังก็
กินล่านะครับ สู้
สวัสดีครับ เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
ลื่นโคลน
ลื่นลื่นหินฝนมันตกอืมอืมฝนมันตก
ลื่นหินมันตกหินมาเลยลื่น แล้ว
เฮ็ดกระจาย
กะยังเห็ดถุงเห็ด
ที่กระจาย
มุนแอะแยะเหลือแต่ขา
นี่แหละ เขาเรียกว่ามุ่นปันเจ๊เป๊ะเป๊ะเฮ็ด
โอ้เสียดายเนาะ
เออเสียดายที่แกงเมื่อคืนนี้นะ